มันก็คือจะมีชุดนี้ เดี๋ยวผมเปิดเปิดปิดไฟก่อนนะ ชุดนี้ชุดบนก็คือเป็น track light นะครับ track light ตรงเนี้ย ถ้าเราหันหน้ามาทางเนี้ยรางอยู่ฝั่งเนี้ย มันเป็นสีขาวอยู่ แล้วบิดไปอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บ มันจะเป็นแสง warm เห็นไหมครับ แสง warm อ่าบิดไปอีกฝั่งหนึ่ง มันจะเป็นแสงขาว โอเค track light เหมือนกันครับตัวนี้ครับนี่เป็นแสง warm อยู่นะ ปิดมาฝั่งนี้ มันเป็นแสงขาว โอเค แล้วก็ตัวนี้ตัว panel โบกครับ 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 แล้วก็นี่อุปกรณ์เครื่องครัวสามารถจะถอดได้นะ ถอดนี้ได้เลย มันติดอยู่ตัวตัวราง panel เลยนะครับ ถอดได้เลย ชุดนี้ตรงนี้มีไฟเหมือนกันนะครับ ถอดได้เหมือนกัน มีไฟรางตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวหน้าบานตัวนี้นะครับ ถ้าเราเปิดตู้มา ตัวนี้จะติด ข้างในจะดับนะครับ ผมทำให้ดูนะ โอเค ข้างในติดครับ อ่า เปิดหน้าบานมาครับ ข้างในข้างนอกติดนะครับ ตรงแถวนอกติดครับ ถ้าปิดปุ๊บหน้าบานติด โอเค ผมปิดไป เห็นครับจะมีไฟโชว์อยู่ เหมือนกันครับสองฝั่งเลย อ่า เปิดมาปุ๊บข้างหลังดับ นะครับ ข้างหน้าติด ข้างข้างหน้าข้างหน้าดับครับ โอเค ข้างหลังดับครับ ข้างหน้าดับนะครับ จะติดข้างใน โอเค ลิ้นชักตัวนี้ก็จะมีไฟเหมือนกันนะครับ นี่เลย เป็นชุดไฟเลย ชุดไฟเลยก็คือ ไม่ต้องเดินสายไฟ มันจะมีชุดชาร์จอยู่ มันจะมีรางสัมผัสชาร์จตัวนี้อยู่ ก็คือตัวนี้จะเป็นชุดชาร์จเลยนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะหรี่ไฟนะครับเพื่อผมจะตัวนี้ อ่า ตัวนี้เป็นตัว panel นะ panel ใส่ในตู้ครับ นี่เล่นแสงได้ สีเขียว สีชมพู นะครับ สีขาว สีเหลืองผสมสีนะครับเล่นไปเรื่อยๆครับ ปรับได้นะครับ มีตัวปรับอยู่ โอเค นี่ก็คือชุดชุดของตัวชุดครัว โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูตัวชุดรีโมทนะครับ โอเค อ่า ผมดับตัวนี้นะครับ อ่าใช้รีโมทตรงนี้นะ ตรงบนดับครับ เปิดครับ อ่า ปุ๊บ อ่า เร่งลดแสงครับ นี่ ลดได้ track light ดับเลย นี่ได้ดับเลย อ่ะ เพิ่มแสงครับ นี่เลย อ่าแต่ได้ดับติดเลย โอเค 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 แล้วก็มาตรงนี้ รีโมท ตรงขอบนี้มันจะมีไฟนะ เปิดครับ นี่ครับ เห็นไหมตัวนี้จะมีไฟนะ ตรงนี้เป็นไฟแสง warm ข้างใต้นี้เป็นไฟแสง day เห็นไหมครับ โอเค ผมปิดครับ อ่า เปิดครับ โอเค เห็นไหมครับ ปิดครับ โอเค นะครับ อ่านะครับโอเค ปุ๊บ อ่า ผมบวกครับ อ่าลดแสงครับ นี่รีโมทชุดเดียวก็สามารถจะควบคุมได้หมดแล้วนะครับ เห็นไหม นี่ตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือจะชุดต่างหากก็ได้ที่ควบคุมตัวนี้เฉพาะตัวนี้นะครับ โอเค เปิด เปิด อ่าดับครับ เห็นไหมดับก็จะมีทั้งไฟ ไฟตัวนี้ดับนะ